โอเคครับวันนี้มาพูดเรื่องลำโพงตัวนี้ครับลำโพงตัวนี้ถามว่าพูดเรื่องอะไรคงไม่พูดเรื่องเสียงครับเพราะซื้อมา โอ้ซื้อมาก่อนโควิดอีกนะครับซื้อมาก่อนโควิดมี 2-3 ปีแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรสิ่งที่เปลี่ยนเดี๋ยวจะบอกว่าผมเปลี่ยนอะไรไป ตั้งใน Lazada ตอนนี้น่าจะ300กว่าบาทมั้งครับ แต่มันเป็นสีดำรุ่นเดียวกันเนี่ยครับตัวเนี้ย มันสะท้อนแสงนะเนี่ยตัวเดียวกันครับ แต่ว่านี่เป็นสีดำเฉย ถามว่าเสียงเป็นไงก็ทั่วๆไปแต่ที่ผมจะมาพูดไม่ได้พูดเรื่องเสียงนะครับ พูดเรื่องอื่น โอเค มาดูกันว่าผมจะพูดเรื่องอะไร โอเคแป๊บนึงนะครับ มา คือผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ บางตอนที่ผมใช้อันนี้คือของเก่าครับอันนี้คือของใหม่ที่เปลี่ยน ผม อันนี้คือของเก่า ก็ใช้มาครับใช้ปกติโอ้ใช้มา เป็นปี2ปีเหมือนกันนะครับแล้วไอ้นี่พังครับ ไอ้นี่ครับเห็นไหมหลุดไปแล้วครับ ตัวเสียบชาร์จ ตัวเสียบชาร์จพัง แล้วก็ได้ทำการแกะแล้วให้น้องที่รู้จักกันไปหาไอ้ตัวเนี้ย มาออกเชื่อมใหม่ ก็ยังหลุดอีกมันไม่ค่อยดีแล้วครับ พอแต่ตรงนี้เจ็บมันก็เกิดปัญหาอย่างนึงคือ ชาร์จแล้วไฟไม่เก็บเข้าไปในแบต มันจะตัดตลอดก็เลยว่าเสียละลำโพงตัวนี้ไม่น่าใช้ได้ ต้องบอกก่อนว่าวันดีคืนดีครับหมุนเล่นใน Lazada หมุนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยครับ และก็ไปเจอครับ เจอตัวนี้มาเดี๋ยวผมงัดขึ้นมาให้ โอเค นี่ครับเจอบล็อกเดียวกันเลยครับบล็อกเดียวกันเลย ถามว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ผมอธิบายเลยว่าผมซื้อมารวมส่งด้วยแล้วประมาณ120 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะตัวมัน 80-90 บาทเนี่ยแหละครับ อันนี้ผมเอาน็อตออกยังไม่ได้ใส่น็อตขึ้นไปเพราะว่าจะมาทำคลิปก็เลยยังไม่ได้ใส่น็อต นี่ครับนี่ครับ อันนี้คือแสง ไฟของมันอยู่แล้ว มันเป็นลำโพงซ้ายขวาครับ1อัน และอันเนี้ยเป็นสาย ด้านเนี้ยอย่างนี้ มันเป็นลำโพงซ้ายขวาครับของใหม่เนี่ยมันให้ไอ้ตุ่มอันนี้มาด้วยผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ไงก็ปล่อยไป มันอาจจะเป็นลำโพงอีกตัวหรืออะไรสักอย่างรู้ใครรู้ก็บอกได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันแต่อันเก่ามันเป็นอย่างนี้ครับซ้ายขวาเสร็จแล้วอันนี้คือ ตัวชาร์จเข้าแบต ใช้ไฟแบตใช้ไฟแบต ไม่ใช่ตัวชาร์จเข้าแบตตัวนี้คือ ชาร์จเข้าไอ ต่อจากแบตตัวนี้ แล้วเขาก็จะให้สายมาด้วย120นี่นะให้มาพร้อมเปลี่ยนพร้อมใส่ทุกอันครับ แต่นี้ลำโพงไม่เป็นไรไงไอตัวนี้พังไอตัวชาร์จ เอ๊ะสงสัยจะเจ๊งละไม่ลำโพงตัวนี้ไม่น่าจะใช้อะไรได้ละแต่ก็ อย่างที่บอกครับเป็นเลื่อนมาเอาเฮ้ยเจอ120ไม่ต้องทำอะไรครับมาถึงก็เสียบเลย เอาเสียบเลยสายก็มีอยู่แล้วครับเสียบตาข้อสังเกตตรงนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน ข้อสังเกตตรงนี้ครับไอเนี่ยครับไอตรงแดงๆเนี่ยครับ มันให้มาขั้วบวกขั้วลบอ่ะมันไม่ตรงกันคือถ้าเสียบสายชาร์จอ่ะ ไว้ตลอดอ่ะใช้ได้เลยแต่ถ้าจะ ใช้แบตนะครับไฟมันไม่เข้าแบต มันไม่เอาไฟจากแบตออกมาเพราะว่าขั้วบวกขั้วลบมันสลับกัน ก็เลยใช้วิธีตัดสายครับสลับ ตัดสายสลับดำกับขาวนี่เห็นไหมครับ ตรงปลายนี้จะเป็นดำครับก็คือสลับซ้ายขวากันนะครับมันเป็นขั้วบวกขั้วลบ เพื่อให้ไฟมันเข้า นึกออกไหมครับ ก็แค่นั้นไม่มีอะไรกรรไกรเอา เนี่ยพันๆเฉยๆไม่ต้องใช้หัวแรงอะไรก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไปพอดีพอดีมันทำมาเพื่อพอดีครับแต่ถามว่าเรา ได้ของใหม่แล้วได้ชาร์จได้ใช้ได้เสร็จ มีข้อสำคัญอีกอย่างนึงครับอันนี้เห็นตัว USB ไหมครับ อันเก่าครับอันที่มามันไม่มี USB นะครับมันมีเมมเล็กซึ่งอันนี้ก็ มีสาย 3.5 ก็มี ตัวเพิ่มเสียงเบาเสียงอะไรมีเหมือนกันหมดครับเปิดได้
Bluetooth mode.
เห็นไหมครับว่าเปิดได้ ถ้าเปิดปุ๊บเสียบ USB เสียบให้ดูนะมันอ่าน อยู่
Bluetooth mode. Play by USB drive.
เห็นไหมครับมันอ่าน โอเคไม่อยากเปิดเพลงเดี๋ยวเกิดโดนลิขสิทธิ์อะไรอีกเอาเป็นว่ามันอ่านคือเหมือนกันเปลี่ยนแล้วก็ยังได้อัปเกรดด้วยครับแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนยากอะไรนะครับ อันนี้มันมีรูไมค์อยู่ด้านนี้แต่อันนี้จะมีรูไมค์อยู่ด้านนี้นะครับคือมันแผงมันคนละแผงแต่ว่ามันใช้ได้เหมือนกัน ผมอยากจะบอกว่านี่วิธีเปลี่ยนง่ายๆครับ100 กว่าบาทไม่ต้องทำอะไรถ้ามีตัวลำโพงนี้หรือว่า ใครมีชุดลำโพงอยู่ ชุดเล็กหรือว่าจะทำลำโพง ส่งครูอะไรนะครับก็ลองไปดูมันมีมาอย่างนี้เลยมันมีสายมาด้วย ต่อเข้าลำโพงต่อเข้าไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ จบครับ จบต่อถ้ามันให้มาอย่างเงี้ยอ่ะสายขั้วบวกขั้วลบก็เสียบไปแล้วก็ แตะกับถ่าน ได้เขามีลำโพงเล็กอะไรพวกนี้มันไม่ได้ยากอะไรนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่น็อตน็อตมันก็จะแปลกนิดนึงนี่ แต่พอดีผมมีไขควงทุกแบบ ก็เลยไขได้ เดี๋ยวก็จะไขเลยคืนลงไปครับ ผมว่าถือว่าทำอันเนี้ยว่าจะมาทำหลายๆส่วนอยู่ คลิปมันก็คงประมาณนี้ก็คือแบบว่า ลืมบอกไปอีกนิดนึงมาเดี๋ยวเพราะว่าเคยมีคนถามผมในเรื่องลำโพง ไม้ที่ผมเคยแจกตอนวันเกิดครับผมแจกไปหมดแล้วผมไม่ได้มีตรงนี้ แต่ว่าที่เขาถามคือเขาถามว่าอย่างนี้ รุ่นเนี้ย นะครับเขาถามผมว่ามันสามารถใส่ 3.5 ได้ไหม ผมอะไม่มีของผมเลยไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันใหญ่กว่า ไอ้นี่หรือเปล่าหรือว่ามันมีพอดีกันหรือเปล่า แต่ถ้ามีคือนี่ไง 3.5 ครับเอาไปใส่แทนมัน ผมไม่มีก็เลยไม่สามารถจะแกะได้ผมแจกไปหมดแล้ว แต่มันอาจจะได้นะ ถ้าคำนวณเนี่ยถ้าใครคิดว่าเฮ้ยอยากจะลองให้ผมเอาไม้บรรทัดวัดตัวเนี้ย ว่ากว้างยาวเท่ากับตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยผมวัดให้ ก็พิมพ์มาในเมนต์แล้วกันนะครับ มันอาจจะแก้ไขตัวเนี้ยมันไอตัวยาวเมื่อกี้มันใส่ 3.5 ไม่ได้ มันต่อสาย 3.5 ไม่ได้ ก็เลยว่าต้องลองดูต้องลองดูแล้วก็ โอเคครับวันนี้มาอัดคลิปเดี๋ยวมันจะเป็นคลิปต่อจากลำโพง ผมว่าคงตัดรวมกันเพราะว่าวันนั้นว่างแค่ทำลำโพงครับแล้วน่าจะ คนละเฟรมกันไม่เป็นไร มาพูดเลยดีกว่าที่ให้เห็นนาฬิกาเพราะอย่างนี้อันนี้คือ เมื่อก่อนอะผมจะเรียก skmei แล้วก็จะได้ยิน SK ไมบ้างเหรอครับ แล้วก็จะมีอันหนึ่งผมจำไม่ได้แต่มันมีชื่อเรียกที่ถูกเพราะมันเป็นนาฬิกาของจีนครับ พอดีมีคนที่เขาดูช่องผมอะแล้วเขาก็มาอธิบายและผมก็รับปากเขาว่าผมจะทำคลิปหนึ่งเพื่อมาอธิบายมัน ผมก็เลยว่าอย่างนี้ผมลองคลิปลำโพงไม่อยากทำแยกเล็กๆน้อยๆมันดูซับซ้อน นี่คือสิ่งที่เขาถูกนะ ดูครับ เห็นไหมเห็นไหม สีเคอเมยสีเคอเมย ใช่ไหมผมอ่านไม่ถูกอ่านถูกไหมเนี่ย น่าจะถูกแล้วครับ สี่ที่แปลว่าเวลาครับเคอที่แปลว่าช่วง แล้วเมย เมยเนี่ยแปลว่าสวยงามเห็นไหมครับ เขาแปลให้ด้วยนะผมบอกเลยนะถ้าคนไปอ่านรายละเอียดถือว่าเขาเป็นคนที่มีความละเอียด รู้ละเอียดเลยนะแล้วหลังๆอาจจะเรียกแค่ SK เมยนะถ้าผมจำไม่ผิดผมเลื่อนไปอ่านละ เห็นไหมไปหาอ่านดูครับนี่คือความรู้ที่เขาให้มาเพราะเขาก็ น่าจะใช้มาก่อนพวกเราครับ เขามีรหัสรุ่นให้ด้วยนะ ลองดูครับ มีรหัสรุ่นที่ ที่เขาคิดว่ามันดีอ่ะเขาดีดีดีนี่ข้อมูลครับ ถือว่า นาฬิกามันต้องนะชื่อนี้ครับ ซีเคอเมยหรือ SK เมย เมย เมยเมยเมยเขาต้องเมยไม่ใช่เมย เมยถูกละ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจภาษาจีนแต่ว่าถือว่านี่เป็นความรู้นะก็เลยอยากจะมาบอกผู้คนว่าเฮ้ย นี่สำคัญสำคัญแล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้ครับแป๊บนึง ผมน่าจะคุยกับเขาอีก แล้วเขาน่าจะมีอันนึงนะครับมาพูดถึงเรื่อง นาฬิกา เนี่ยของไอ้ SK เมยเนี่ยนะมันจะมีนี่เขาจะแกก็จะอ่านว่า อ่านง่ายๆ SK เมยอยู่ที่11เรือนละนี่เห็นไหมเขาสั่งมา11เรือนนะครับมีที่บ้านนะครับ ใช้มา3ปีเหมือนกันผมก็มีนู่นข้างหลังนู่น สีบัง ให้ดู ผมว่ามาเริ่มซื้อนาฬิกาไอเนี่ย SK เมยหรือว่าเอาเรียกง่ายๆแล้วกันนั่นแหละครับ ก็ประมาณปี 2017อ่ะ ผมอยู่กับมันมา แต่ตัวที่เห็นนี่คือผมแค่ชอบสีกับชอบนี่มาวางไว้ขี้เกียจไปหยิบมันทั้ง ขี้เกียจมันหยิบมาในตู้มาด้วย ก็เลยว่า แล้วเขาก็จะอธิบายว่ารุ่นไหนอ่ะลองไปตามอ่านดูนะครับ ถ้าใครสนใจอ่ะเขามีรุ่นให้ด้วยว่ารุ่นไหนที่เขาลองใช้แล้ว เขาชอบที่สุดอะไรเงี้ย แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเขาจะมาพูดเรื่องนาฬิกา G-Shock ด้วยนะ แต่อยู่ตรงไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำลองไปไล่นาฬิกาเขาพูดถึงนาฬิกา G-Shock ด้วยนะ อยู่ตรงไหนผมจำไม่ได้ละแต่ว่าผมก็ไม่ได้ห่วงเรื่องนาฬิกา G-Shock ตรงนั้นผมแค่รับปากเลยว่าผมจะมาบอกเรื่องชื่อให้มันถูก สีเคอะ สีเคอะเหมย สีเคอะเหมย สีเคอะเหมยแหม่ ออกเสียงยากเหมือนกันนะเนี่ยสีเคอะเหมย <laughs> อ่ะมีรุ่นหนึ่งที่ผมจำเป็นต้องบอกครับ นาฬิกาเนี่ยครับ สีเคอะเหมยเนี่ยอ่ะ SK เหมยเหมยเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันมีอยู่รุ่นหนึ่ง ที่ผมลองแล้ว ในยี่ห้อเนี้ย ถือว่าไม่ดีที่สุด ผมมันน่าจะลื้อไปแล้วลื้อมันไปแล้วด้วย สายมันน่าจะอยู่แถวนี้ลื้อมันไป 2-3 เรือนแล้วล่ะครับ สายมันน่าจะอยู่อย่างนี้นี่คือสายมันนี่ แต่สายมันผมชอบมากนะผมบอกเลยนะ มันเป็นยางนะครับเนี่ยเห็นไหม มันเป็นยางมันเป็นยาง แต่ว่า ตรงนาฬิกาแป๊บนึงผมใส่รุ่นให้แล้วจำไว้ว่าไม่จำเป็นอย่าซื้อครับ ผมขอเรียก SK ใหม่แล้วกัน17ไม่เอา SK เมยมันต้องให้ได้ถูก1 1274 1274แป๊บนึง เดี๋ยวเอารูปหารูปกัน แป๊บนึงนี่รุ่นนี้จริงๆสวยนะแต่ว่าผมลองจับมาหลายรุ่นแล้วตัวใหญ่มันจะไม่ดีตัวใหญ่มันจะไม่ดีนี่ รุ่นนี้ครับ ตัวเรือนอ่ะมันเป็นยาง มันเป็นยางน้ำเข้าง่ายเรื่องของเรื่องอ่ะที่ผมจะบอกที่มันไม่ดีอ่ะ แต่สายมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ มันไม่ดีในทั้งหมดที่ผมลองของยี่ห้อนี้มาแล้วอ่ะ ก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ ถ้ามันจำเป็นเนี่ยข้ามรุ่นไปดีกว่ารุ่นพวกเนี้ยหรือเหมือน G-Shock หรือเหมือนอย่างอื่นอ่ะที่ผมมีอยู่ในตู้เนี่ย ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าที่มีปัญหาคือตัวที่ผมบอกเมื่อกี้1274ไม่รู้จะมีขายวันนะเพราะมันออกมานานแล้วเหมือนกันหลายปีแล้ว1274เนี่ยอาจจะไม่มีแล้ว ก็จะพูดถึงเรื่องลำโพง เรื่อง นาฬิกาแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าคลิปไหนผมลบไปแล้วเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยววันที่1มันจะมีเรื่องกฎ แหมคนในคลิปอะไรอีก อย่าง YouTube อ่ะผมก็เลยต้องลบไปบางคลิปที่ผมมีอยู่นะเช่นอย่างไอคลิปที่ผมมาบ่นเรื่องคนขายของใน YouTube อะไรนั่นแหละ ใน Facebook อ่ะผมก็ต้องลบเพราะมันมีหน้าเขาไงถึงจะปิดหน้าแต่ไม่น่าจะมิด <laughs> เดี๋ยวโดนทีหลัง แล้วก็นี่ผมพูดครบไปเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมนึกก่อน แล้วก็อย่างที่บอกนะผมดำรงชีวิตโดย เป็น YouTube ที่แบบผมตอบทุกคำถามนะจะบ่นจะว่าเนี่ยผมก็เข้าไปตอบ จะถามเนี่ยทุกวันนี้ก็มีมาถามวันก่อนก็มีมาแท็บเล็ต add มาเป็นเพื่อนใน Facebook ก็มาถามก็ ช่วยได้เท่าที่ช่วยครับเต็มที่เท่าที่บอกอย่างเนี้ยมีคนถามว่าให้ผมแนะนำแท็บเล็ตอ่ะผมอยากจะบอกว่าในตรงเนี้ยคือตัวที่ผมเคยทำมา ที่เป็นของจีนที่ผมทำมาทีแรกอ่ะทุกวันนี้ผมใช้อ่านการ์ตูนบ้าง เดี๋ยวก็ผมไม่ซีเรียสนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ถ้ามันใช้ไม่ค่อยได้มากอ่ะก็ มันอาจจะ ถ้าเป็นไฟล์วิดีโอนี่มันยังดูได้ดีอยู่นะ ผมก็ว่าจะเอาไปทำเมนูร้านอาหารอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเปิดร้านอาหาร เอาใส่รูปอาหารเข้าไปแทนแล้วก็ทำเป็นเมนูด้วยแท็บเล็ตติดนิ้วส่วนตัวนี้ของไทยเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ มัน 2,000 กว่ามันกว่าครึ่งแต่ว่าผมน่ะช่วยคนที่ ตามผมใน YouTube นะผมบอกว่าไปซื้อแล้ว ผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยดีตัวนี้แล้วผมก็ไปช่วยเขาขายผมถูกมานะ ไม่เกิน 2,000 1,700 1,800 แล้วนี่แหละ ผมก็ซื้อมาทุกวันนี้มันก็เด็ดๆแห้งๆแห้งๆไปก็เลยหมายความว่าอยากจะบอกไม่ว่าจะเป็นของไทย ของจีน เครื่องใช้ไฟฟ้ามันพร้อมเสียเหมือนกันรุ่นนี้ที่เป็น Android มาถามผมอะถ้ามันเจอ Android 9 อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีอะแต่ถ้ามันดีอะในตัวที่ผมจับแล้วดีที่ผมทำคลิปอะมันเป็นตัว8ไงตัว9มันผมว่าไม่ work แต่อย่างของเนี้ยอย่างของไทยเนี่ย แบรนด์ไอโนวาเนี่ย ประมาณ7 ถึง 8 เครื่องอะเฮ้ยโอเคนะอาจจะมี hang บ้างแต่ก็ศูนย์นะเขารับประกันดี แต่ มันมีตัวไม่ดีไงตัวเนี้ยส่งไปทีไรเขาไม่เก็บตังค์หรอกแต่เขาก็ แค่รีมาใหม่อ่ะมันซึ่งผมว่ามันไม่มีปัญหาตรงนั้นมันน่าจะมีปัญหาที่ระบบอื่น ซึ่งก็ นะเครื่องใช้ไฟฟ้าสุดท้ายถ้ามันใช้ทุกวันก็อ่านใช้อ่านการ์ตูนอ่ะดู YouTube ได้ดูในมือถือไม่ค่อยได้ดูในเนี่ยแต่ถ้าเกิด สุดท้ายผมก็ทำเป็นเมนูแท็บเล็ตได้อยู่แล้วผมไม่ค่อยได้ซีเรียส แต่ถ้าใครมาถามผมให้ผมบอกเฮ้ยอันไหนดีไม่ดีเนี่ย ผมก็อยากจะบอกเขาก่อนนะว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้อยู่นะ ถ้า add ผมมาใน Facebook ผมก็จะพิมพ์ได้ยาวมากกว่าใน YouTube แต่อยู่ YouTube ผมก็พิมพ์ เพราะว่าผมถือว่าผมได้ช่วยสักหนึ่งคนก็ยังดี หลักๆก็คือลองถ้ามีโพสต์ไหนของผมหรือสงสัยอะไรอ่ะไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่ผมทำเกี่ยวกับพระเครื่องก็เหมือนกันนะ ถ้ามีใครสงสัยหรือว่ามีอะไรอยากจะถามอ่ะ ถ้าผมไปถามน้องผมก็ตอบได้เนี่ยก็โอเคแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรแป๊บหนึ่งนี่ อันนี้นี่เดี๋ยวบอกแล้วมันมีหลายรุ่นนาฬิกาตรงนี้ขี้เกียจหยิบออกจากตู้มา แล้วที่สำคัญคือนี่มันมืดไหมเนี่ยมันจะเห็นไหม เดี๋ยวผมเปิดไฟให้แป๊บนึง เดินไปเปิดไฟมาละอันนี้นาฬิกาครับ แล้วก็นี่ ลำโพงของ ELAC ครับ อยากจะบอกว่าเดี๋ยวจะทำหนึ่งคลิปแต่ว่าผมไม่สามารถทำเองได้ ผมต้อง ถามน้องผมน้องแท้ๆเนี่ยนะครับเขาชำนาญด้านนี้โดยเฉพาะ เรียกว่าชำนาญเหรอเรียกว่ารู้แล้วกันเดี๋ยวก็จะหาว่าโอ้โหเก่งกว่าคนที่เขาเปิดร้าน แต่น้องผมก็ศึกษามา ตัวนี้นี่เนี่ยเฉพาะชุดเนี่ยครับลำโพง sub amp หรืออะไรพวกนี้ครับ ซื้อมาหนึ่งกับสายทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยครับสาย audio coax อะไรพวกนี้ครับ 175,000 บาท ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปอธิบายแล้วก็ว่า จริงๆไม่ได้ใช้เรื่องของเรื่องคือมันไม่ได้ใช้ช่วงนี้มันมีใครเข้าไปห้องนั้น ผมเคยทำไว้ให้พ่อดูแต่ว่าพอดีพ่อผมเสียไปแล้วผมก็เลยไม่มีใครเข้าไปใช้อะผมก็ไม่ได้ใช้ไง ก็เลยว่าเดี๋ยวจะขายสัก 55,000ตัวนี้นะครับเดี๋ยว รอคลิปต่อไปเนี่ยผมจะให้น้องผมมาอธิบายว่ามันใช้ยังไง ว่ามันเป็นอะไรมันทำไมถึงได้ 175,000 บาทถ้าใครตามผมรู้อยากรู้เนี่ยตามไว้ครับกดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะมาให้น้องผมอธิบายให้โอเคนะครับคลิปนี้น่าจะพอก่อนโอเคครับ